มีข่าวลือหนาหูมากนะครับบอกว่าจะมีการแจกเงินพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย ห้าพัน บาทนะครับในเดือนกรกฎาคม ทีนี้สตางค์ก็ไปตรวจสอบมาแล้วนะครับ ตรวจแล้วหลายรอบมากปรากฏว่าเป็นข่าวลือนะครับ จะบอกกับคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่ายังไม่มีการแจกเงินพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ห้าพัน บาทแต่อย่างใดนะครับ โปรดอย่าเชื่อ แล้วก็เดี๋ยวจะทวนละกันนะครับ ถ้าใครรู้แล้วว่ากรกฎาคมจะได้เงินอะไรบ้าง ไม่อยากรบกวนเวลาคุณก็ดูเสร็จสามารถออกได้เลย แต่ถ้าคุณอยากจะทวนว่าสิ่งที่คุณเข้าใจว่าเงินจะเข้ามาเนี่ยถูกต้องหรือไม่ดูต่อไม่ว่ากันก็ดูได้นะครับอ่ะคุณจะได้รับเงิน สองร้อย สามร้อย เงินนี้ยังได้เหมือนเดิมในการรูดซื้อสินค้า แล้วเงินที่เพิ่มกำลังซื้อที่เพิ่มมาใหม่ ตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาเนี่ย คุณก็จะได้ สองร้อย เพิ่มมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งเงิน สองร้อย ตรงนี้ไม่ใช่เงินสด เป็นเงินรูดซื้อสินค้า และใช้ได้ภายในเดือนนี้ ไม่มีการสมทบข้ามไปเดือนหน้า ค่าโดยสารสาธารณะยังมาเหมือนเดิม ห้าร้อย บาททุกเดือน ถึงแม้ว่าหลายคนอยากจะให้เปลี่ยนเป็นเงินสดหรือเงินอย่างอื่น แต่รัฐบาลก็ไม่เปลี่ยน ซึ่งสตางค์เห็นด้วยว่าเงินค่าโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาทเนี่ยมันมีประโยชน์เฉพาะบุคคลเท่านั้น ควรจะให้มีการลงทะเบียนมากกว่า ถ้าใครไม่ลงทะเบียน น่าจะสมทบให้ในงบประมาณของส่วนอื่น แต่รัฐบาลก็ไม่ได้ทำนะ ต่อมาค่าก๊าซหุงต้มนะครับ สี่สิบห้า บาท สาม เดือนต่อครั้ง ยังมียังไม่ตัดนะครับ ส่วนค่าไฟค่าน้ำประปานะครับ ค่าไฟฟ้าต้องสมัครลงทะเบียนนะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนค่าน้ำประปาต้องสมัครรับสิทธิ์ช่วยเหลือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ และสำหรับพี่น้องบัตรสวัสดิการที่เป็นผู้พิการและมีบัตรคนพิการจะได้รับเงิน สองร้อย บาทเป็นเงินสดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ของแต่ละเดือนเป็นต้นไปครับ และนี่ก็คือการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กรกฎาคมนี้ไม่มีการเพิ่มเติมนอกจากนี้ และก็ไม่มีการตัดอะไรออกแต่อย่างใด ดังนั้นถ้าคุณไปฟังข่าวจากไหนว่าจะมีการแจก ห้าพัน บัตรสวัสดิการถือว่าเป็นข่าวลือแจ้งชัดนะที่นี้ครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีข่าวต่างๆที่ได้ข่าวมาแล้วอยากให้สตางค์เช็คว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอม ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เนาะ เดี๋ยวสตางค์จะนำคำถามของคุณนี่แหละไปหาคำตอบจากทางภาครัฐแล้วก็มาบอกคุณผ่าน YouTube ถ้าไม่อยากตกข่าวไม่อยากพลาดเงินจากรัฐบาลกดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวก่อนใครด้วยครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ